เจาะกลยุทธ์ก้าวไกลเอามวลชนเข้ากดดันหวังรักษาเก้าอี้ประธานสภา เรียกได้ว่าอุณหภูมิทางการเมืองตอนนี้ร้อนระอุทีเดียวนะครับเมื่อพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ข้อสรุปปมประธานสภาซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือมากมายนะครับในการตกลงเจรจากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตร สิบห้าบวกหนึ่ง หรือสูตร สิบสามบวกหนึ่ง ที่มีการตกลงกันใหม่ แต่ว่าล่าสุดนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองออกมายืนยันแล้วนะครับว่า ไม่เคยได้ยินสูตรเหล่านี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งสองพรรคต่างเดินเกมกันอย่างหนักนะครับเพื่อช่วงชิงตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับที่ใช้กลยุทธ์เอามวลชนเข้ากดดัน ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่นะครับแล้วก็การสร้างความหวังให้กับประชาชนในช่วงที่ผ่านมาหรือจะเป็นการเปิดชื่อหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตประธานสภาจากพรรคก้าวไกล ทั้งยังมีการแสดงวิสัยทัศน์นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียอีกด้วยทั้งที่ยังไม่มีข้อสรุปนะครับแล้วก็ยังอยู่ในกระบวนการการเจรจา ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการเพื่อสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชน ยุทธวิธีนี้เป็นยุทธวิธีที่ทำให้พรรคก้าวไกลถูกมองว่าเป็นคนที่ถูกรังแก และพรรคเพื่อไทยกลายเป็นผู้ร้ายจอมต่อรอง ซึ่งยุทธวิธีนี้เป็นยุทธวิธีที่ได้ผลอย่างมากครับเพราะช่วงที่ผ่านมา รถทัวร์แทบจะมาจอดพรรคเพื่อไทยแบบรายวันเลยล่ะครับและการเปิดชื่อหมออ๋องเนี่ยแหละครับที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดวงเจรจาและพรรคเพื่อไทยก็กำลังจะต่อรองเพื่อที่จะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีคืนกับพรรคก้าวไกลเป็นหนึ่งตำแหน่งเพื่อที่จะแลกมาซึ่งตำแหน่งประธานสภา ต้องเป็นอันล่มไป แล้วก็ทำให้รถทัวร์เนี่ยมาจอดหน้าพรรคเพื่อไทยจนคุณหมอชลน่านออกมาตัดพ้อเลยล่ะครับ
เราเป็นพรรคระดับสองเนี่ยนะครับเราค่อนข้างระมัดระวังมากในการที่จะเสนออะไรลงไปแม้แต่เราเสนอขอตำแหน่งประธานสภาเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่เช่าทัวร์นะฮะ ทุกอย่างมันมาลงที่เพื่อไทยหมดเลย
ส่วนพรรคเพื่อไทยในช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสนะครับว่าทางพรรคก็พยายามจะเดินหน้าทุกวิถีทางแม้กระทั่งที่จะยอมเอาตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้คืนกลับสู่พรรคก้าวไกลและแลกมาซึ่งตำแหน่งประธานสภาหากเรามองเกมเป็นนะครับมองอย่างการเมืองเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะได้เก้าอี้ตำแหน่งประธานสภาก็เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นของจริงและเป็นตำแหน่งที่ได้แน่ๆซึ่งพรรคก้าวไกลเองก็รู้ดีครับจึงยากที่จะถอย เพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะยังมีอีกหลายวิบากกรรมที่ยังรอนายพิธาอยู่ ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าการเมืองคือการต่อรองมาให้ได้ซึ่งอำนาจมันคือการแย่งชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐซึ่งหากก้าวไกลต้องเสียเก้าอี้ประธานสภาไปและวันโหวตเลือกนายกนายพิธาก็ไปไม่ถึงฝันอีก ผู้ที่เป็นต่อในเกมนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยและเมื่อพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็จะกลายเป็นว่าเพื่อไทยเองก็จะได้ทั้งเก้าอี้ประธานสภาและเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งหมายความว่าเพื่อไทยก็จะกุมอำนาจรัฐอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่แน่นอนครับการเดินเกมเช่นนี้หากไม่มีเหตุผลที่สามารถอธิบายกับมวลชนได้มากพอการเลือกตั้งครั้งต่อไป ตัวเลขหรือคะแนนที่เพื่อไทยได้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมครับ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ฉากกระทัด เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เกมทางการเมืองเท่านั้นและอย่างไรก็ตามในทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ